ล่อลวงคนไปเป็นแรงงานบังคับ ค้ามนุษย์กักขัง scam ชาวบ้านอีก เสร็จแล้วไปจดทะเบียนบริษัทในเกาะ British Virgin อีก เสร็จแล้วไปลงทุนในตลาดอสังหาในลอนดอนอีก คือถ้าทำทั้งหมดนี้จริงๆก็สมควรแล้วฮะ คุณไปกระตุ้นทุกต่อมของทั้งประเทศมหาอำนาจและประเทศย่านนี้หมดเลย เอาจริงๆแล้วถ้าคุณจะทำ scam center แล้วคุณหลอกลวงเฉพาะฐานผู้ซึ่งมีเงินฝาก ซึ่งเป็นคนไม่รู้อีโหน่อีเหน่อะไร แล้วก็พลาดโดนหลอก หรืออาจจะคนซึ่งพลาดในเรื่องเทคโนโลยีใช้งานอะไรไม่เป็นแล้วโดนหลอก ถ้าคุณควบคุมความจำกัดของความชั่วร้ายให้มันอยู่ในประเทศเดียวอะป่านนี้คุณก็ไม่โดนเล่นงานหรอก คุณก็คงจะรอด แต่ว่ารายนี้คือไม่ใช่ควบคุมแบบผลกระทบให้มันอยู่เฉพาะในโซนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ คุณเล่นล่อไปหมดเลย มันไม่ใช่แค่ scam center ไง คุณเป็น slave owner ด้วย คุณเป็นเจ้าของทาสด้วย เสร็จแล้วคุณ scam ไปหมดทั่วโลกเลย อังกฤษ อเมริกา ไทยแลนด์ เกาหลีด้วยใช่ไหมมันครบนะฮะ มันเลยพัง การที่ประเทศทั่วโลกเขาเข้าใจว่านี่คือข้อเท็จจริงแล้ว โดยที่ผ่านจุดถกเถียงก็คือ Prince Group คือชั่วจริง CEO คนนี้ก็คงจะเป็นอัจฉริยะที่เลวมาก แล้วก็ส่งท่อน้ำเลี้ยงให้ระบอบฮุนเซนน่ะผมคิดว่าฮุนเซนก็คงจะต้องเลือกอะว่าจะให้ regime ตนเองถูกโค่นหรือทิ้งไอ้คนนี้ซึ่งผมคิดว่าฮุนเซนก็คงจะทิ้งไอ้คนนี้ แล้วแรงกดดันจากประเทศต่างๆทั่วโลกก็คงจะมี อย่างที่บอกเรื่องนี้สรุปคร่าวๆ ก็คือว่าคงจบลงด้วยการที่ฮุนเซนยอมฆ่าคนนี้ให้โลกได้เห็น หรือไม่ก็จับกุมตัวแล้วก็ส่งไปติดคุกในสหรัฐ แต่ว่าความลับคนนี้มันอาจจะเยอะเกินไปที่จะปล่อยให้มีชีวิตต่อไปไง เพราะฉะนั้นผมคิดว่าไม่แน่เหมือนกัน ถ้าฮุนเซนอาจจะฝังคนนี้ให้โลกเห็นเลยก็ได้ Chairman of Prince Group นะฮะ ชื่อบริษัทเท่มาก <laughs> ตำแหน่งก็เท่นะฮะ Chairman Prince Group ชื่อหรูมาก Indicted ถูกชี้มูล ถูกฟ้อง Operating Cambodian Forced Labor Scam ไม่ใช่แค่แบบ Scam Center นะ คือมีการบังคับให้แรงงานเนี่ยปฏิบัติงานในศูนย์นี้ในธุรกิจของกลุ่ม Prince Group เนี่ยนะฮะ ในอาคารที่เป็นแบบ compound ปิดอะไรเงี้ย แล้ว engage ทำกิจกรรมซึ่งไม่ใช่คริปโตเคอเรนซีนะ แต่เป็น fraud ซึ่งเกี่ยวกับ scam ซึ่งเกี่ยวกับคริปโตนะซึ่งแค่พาดหัวแถลงข่าวของหน่วยงานรัฐเนี่ย โดยที่ไม่ต้องเป็นการพาดหัวข่าวเนี่ย มันก็แรงระดับที่ทุกคำเนี่ยมันเป็นคำซึ่งมีนัยยะในแง่ลบหมดเลย คือมันตลกตรงไหนแล้วไหมฮะ ที่ผมตลกในฐานะที่ผมเสพข่าวเรื่องคริปโตอยู่ตลอดเวลาเนี่ย คือคริปโตเคอเรนซีเนี่ยมันเป็นศัพท์ซึ่งกลายเป็นเหมือนกับว่ามันมีนัยยะในแง่ลบไปแล้วอ่ะคือคำนี้แค่คริปโตเคอเรนซีโผล่มาอยู่ในเว็บไซต์กระทรวงยุติธรรมสหรัฐเนี่ยนะสำนักงานสื่อสารสาธารณะเนี่ย Office of Public Affairs อะไรเนี่ยนะฮะแค่คำนี้โผล่มามันก็แบบมันจบแล้วอะไม่ว่าใครจะเกี่ยวอะไรกับคริปโตนี้แต่ว่ามันเหมือนกับเกี่ยวกับคริปโต แต่ว่าใจความหลักอะมันเกี่ยวกับ scam compound ที่ทำงานเป็นอาคารเอาไว้ใช้ในการเป็นศูนย์ในการปฏิบัติการหลอกลวง หลอกลวงแค่นั้นก็ถ้าเกิดพนักงานไม่ได้ถูกบังคับให้เป็นแรงงานบังคับ ยังพอไปได้ใช่ไหมอันนี้มี forced labor ด้วย และทั้งหมดนี้อยู่ในกัมพูชาด้วย ตั้งชื่อ Prince Group อีก ชื่อก็หรูเกินนะฮะหรูเกินจนไม่คู่ควรกับชื่อ Prince Group นะฮะ Fraud Schemes โอเค ก็ตกลงไปนะว่าอังกฤษและสหรัฐก็จัดหนักทั้งคู่นะครับ อันนี้กลายเป็นเรื่องหลักซึ่งเป็นงานเข้ากัมพูชา คือไม่ใช่แค่กลุ่มนี้ที่โดน แต่ว่าเขาต้องการคว่ำบาตรเครือข่าย ซึ่งเคลื่อนศูนย์สแกมเมอร์ทั่วเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เพราะว่าเหยื่อบางทีมันก็ไม่ใช่เฉพาะในประเทศย่านนี้ได้ไง มันเป็นผลมาจากการสืบสวนอย่างละเอียดโดยกระทรวงต่างประเทศของอังกฤษนะฮะ แล้วก็สำนักงานควบคุมทรัพย์สินต่างประเทศของสหรัฐ ข่าวประชาสัมพันธ์ในเว็บไซต์ของรัฐบาลของอังกฤษเนี่ยระบุว่าศูนย์สแกมเมอร์เหล่านี้ใช้แผนการที่แยบยลทั้งการหลอกให้รักและใช้ความสัมพันธ์ปลอมๆเพื่อล่อลวงเหยื่อในระดับอุตสาหกรรมนะฮะซึ่งรวมไปถึงเหยื่อในสหราชอาณาจักรด้วย โดยผู้ซึ่งดำเนินการหลอกลวงเหล่านี้มักจะนำชาวต่างชาติไปค้ามนุษย์กักขังและบังคับให้ทำงานฉ้อโกงทางออนไลน์ ภายใต้การขู่ทรมาน พร้อมอ้างถึงหัวหน้าเครือข่ายนี้ว่าคือนายเฉินจีทำไมโหดขนาดนี้วะ ซึ่งเขาได้ร่วมกับเครือข่ายผู้กระทำอีกหลายคนจดทะเบียนบริษัทในหมู่เกาะ British Virgin และลงทุนในตลาดอสังหาริมทรัพย์ในกรุงลอนดอนด้วย โอ้โห ลูกพี่ครบวงจรจริงๆเนี่ยล่อลวงคนไปเป็นแรงงานบังคับค้ามนุษย์กักขัง scam ชาวบ้านอีก เสร็จแล้วไปจดทะเบียนบริษัทในเกาะ British Virgin อีก เสร็จแล้วไปลงทุนในตลาดอสังหาในลอนดอนอีก คือถ้าทำทั้งหมดนี้จริงๆก็สมควรแล้วฮะ คุณไปกระตุ้นทุกต่อมของทั้งประเทศมหาอำนาจและประเทศย่านนี้หมดเลย ทรัพย์สินต่างๆ ซึ่งเขาและเครือข่ายได้ลงทุนอาทิคฤหาสน์มูลค่า 12 ล้านปอนด์ โอ้โห โอ้โห นี่มันเหมือนในหนัง Beekeeper เลยอะที่เจสันสเตเธมเล่นอะคือมันต้องล้างบางหมดเลยถึงหัวขบวนคฤหาสน์มูลค่า 12 ล้านปอนด์ 520 ล้านบาทในย่านทางตอนเหนือของกรุงลอนดอน มีอาคารสำนักงานมูลค่า 100 ล้านปอนด์ โอ้โห นี่มันธุรกิจใหญ่มากเลยว่ะบนถนนเฟนเชิร์ชในกรุงลอนดอน แล้วก็แฟลต 17 ห้อง บนถนนนิวออกซ์ฟอร์ดย่าน Nine Elms ในเขตลอนดอน ซึ่งทางสหราชอาณาจักรได้อายัดคฤหาสน์มูลค่า 12 ล้านปอนด์ไปเรียบร้อยแล้ว และระงับการเปลี่ยนมือทรัพย์สินอื่นๆ ทันทีตามมาตรการคว่ำบาตรเพื่อกันไม่ให้นายเฉินยื่อคนนี้แล้วก็เครือข่ายของคนนี้ได้ประโยชน์จากระบบการเงินของประเทศใดอีกนะฮะโอ้โห อันนี้ร้ายกาจระดับภาพยนตร์ฮอลลีวูด Netflix รวมกัน ใครบ้างตกเป็นเป้าหมายของการคว่ำบาตรในรอบนี้ รายชื่อบุคคลและหน่วยงานที่ตกเป็นเป้าหมายของการคว่ำบาตรตามแถลงการของสหราชอาณาจักรล้วนมีความเชื่อมโยงไม่ทางใดทางหนึ่งถึงกลุ่มบริษัท Prince Group กลุ่มบริษัท Prince Group และก็เซินเจิ้นซึ่งเป็นประธานเป็นกลุ่มบริษัทซึ่งมีชื่อเสียงมีมูลค่าหลายพันล้านปอนด์และมีกิจกรรมทางธุรกิจกว้างขวางทั่วกัมพูชาในที่อื่นๆ ซึ่งแถลงการระบุว่านายเฉินและกลุ่มบริษัท Prince Group ได้ก่อสร้างคาสิโน รอบๆที่ถูกใช้เป็น scam center โอ้นี่มันเป็นอย่างที่ในไทยเราก็พอที่จะทราบกันนะแต่ในที่สุดเมื่อสหรัฐและอังกฤษเล่นงานเต็มเนี่ยอย่างน้อยมันช่วยเปิดโปงสิ่งที่กัมพูชาปล่อยให้มีเป็นรัง scam center แบบนี้นะฮะเขารักษาเครือข่ายการปฏิบัติการต่างๆผ่านตัวแทนซึ่งรับมอบฉันทะจากองค์กรและมีความเกี่ยวข้องกับการฟอกเงินกลุ่มบริษัทจินเบกรุ๊ปธุรกิจสันทนาการและความบันเทิงซึ่งเชื่อมโยงกับ Prince Group มีทรัพย์สินรวมโรงแรมทั้งหมด 7 ชั้นและคาสิโนในเมืองสีหนุวิลของกัมพูชารวมถึงศูนย์สแกมเมอร์ต่างๆโอ้โหกัมพูชาก็เสียชื่ออีกรอบใหญ่นะฮะแต่ว่าก็เป็นการเสียชื่อในระดับโลกซึ่งเป็นการซ้ำแผลเดิมที่ทุกคนทราบอยู่แล้วว่าในช่วง 20-30 ปีที่ฮุนเซนปกครองประเทศมาเนี่ยก็ปล่อยให้ scam center แบบนี้ค่อยๆเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะเสร็จแล้วก็ยังมี Golden Fortune Resort ซึ่งอยู่เบื้องหลังศูนย์สแกมเมอร์ขนาดใหญ่ในย่านชานเมืองของกรุงพนมเปญที่ก่อสร้างโดยบริษัทในเครือของ Prince Group และแสดงตัวเป็นอุทยานเทคโนโลยี แล้วก็ยังมี ByX Exchange นะฮะแพลตฟอร์มเงินคริปโตซึ่งเชื่อมโยงกับ Jinpay Group แล้วก็ Prince Group โดยสหราชอาณาจักรระบุในข่าวประชาสัมพันธ์ว่าศูนย์สแกมเมอร์ในกัมพูชาเวียดนามทั่วทั้งภูมิภาคนี้ได้ใช้การประกาศหางานปลอมเพื่อล่อลวงชาวต่างชาติให้เข้ามาที่คาสิโนหรืออาคารรอบๆที่ไม่ได้ถูกใช้ตามวัตถุประสงค์ที่แท้จริงโดยพวกเขาบังคับให้ทำงานและหลอกลวงออนไลน์ภายใต้การขู่ทรมานซึ่งการหลอกลวงต่างๆมักจะมีการสร้างความสัมพันธ์ทางออนไลน์เพื่อโน้มน้าวให้เป้าหมายลงทุนเงินจำนวนมากในแผนลงทุนสกุลเงินดิจิทัลจากนั้นก็นำเงินที่ได้ไปฟอกผ่านระบบการเงินที่ซับซ้อนซึ่งรวมถึงการนำไปผ่านธุรกิจซึ่งดูเหมือนจะถูกกฎหมายไปจนถึงการทำแพลตฟอร์มพนันออนไลน์ผมจะบอกนิดนึงว่าความผิดพลาดของกลุ่ม Prince Group คืออะไรรู้ไหมฮะคือมันคือระดับความชั่วฮะคือถ้าคุณทำ scam center นะแล้วคุณจะได้เงินชาวบ้านมาขโมยเงินไปแล้วเสร็จแล้วคุณจะเอาเงินไปฟอกแต่ถ้าคุณไม่ถึงขั้นล่อลวงให้คนไปทำงานแล้วก็บังคับขู่เข็นให้ทำงานเยี่ยงทาสอะไรเงี้ยถ้ารักษาระดับความชั่วให้มันแค่การขโมยเงินชาวบ้านแล้วก็เอาเงินไปฟอกแล้วก็เอาเงินไปใช้ถ้าคุณรักษาระดับความชั่วให้มันไม่ได้รวมไปถึงการล่อลวงให้คนไปทำงานบังคับขู่เข็นทำงานเยี่ยงทาสอะไรเงี้ยไม่งั้นฆ่าตายอะไรเงี้ยคือคุณยกระดับให้มันเป็นเหมือนระดับความชั่วร้ายแบบที่เป็นหนังฮอลลีวูดได้เลยเขาเรียกว่าเลวอย่างครบวงจรนะฮะคุณนั้นทำความเลวอย่างครบวงจรไงแล้วมันเป็นความเลวระดับอินเตอร์ได้ไงเอาจริงแล้วถ้าคุณจะทำ scam center แล้วคุณหลอกลวงเฉพาะฐานผู้ซึ่งมีเงินฝากซึ่งเป็นคนไม่รู้อีโหน่อีเหน่อะไรแล้วก็พลาดโดนหลอกหรืออาจจะคนซึ่งพลาดในเรื่องเทคโนโลยีใช้งานอะไรไม่เป็นแล้วโดนหลอกถ้าคุณควบคุมความจำกัดของความชั่วร้ายให้มันอยู่ในประเทศเดียวอะป่านนี้คุณก็ไม่โดนเล่นงานหรอกคุณก็คงจะรอดแต่ว่ารายนี้คือไม่ใช่ควบคุมแบบผลกระทบให้มันอยู่เฉพาะในโซนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้คุณเล่นล่อไปหมดเลยมันไม่ใช่แค่ scam center ไงคุณเป็น slave owner ด้วยคุณเป็นเจ้าของทาสด้วยเสร็จแล้วคุณ scam ไปหมดทั่วโลกเลยอังกฤษอเมริกาไทยแลนด์เกาหลีด้วยใช่ไหมมันครบนะฮะมันเลยพังโอเค เฉินจื้อเป็นประธานกลุ่มบริษัท Prince Group คือใครBBC เขียนน่าสนใจ ข่าวประชาสัมพันธ์ของกระทรวงคลังสหรัฐเผยแพร่เมื่อ 14 ตุลาคมระบุว่าสำนักงานควบคุมทรัพย์สินต่างประเทศหรือ OFAC ซึ่งอยู่ภายใต้กระทรวงการคลังของสหรัฐได้กำหนดมาตรการคว่ำบาตร 146 เป้าหมายที่อยู่ภายใต้องค์กรอาชญากรรมข้ามชาติ Prince Group Transnational Criminal Organization ที่มีฐานอยู่ในประเทศกัมพูชาแถลงการดังกล่าวระบุว่าเครือข่ายนี้นำโดยเฉินจื้อชาวจีนวัย 38 ปี ที่สละสัญชาติจีนและปัจจุบันถือสัญชาติกัมพูชา สร้างอาณาจักรธุรกิจในกัมพูชาผ่านเครือข่าย Prince Group และก็ฟอกเงินผิดกฎหมาย โดยนำมาผ่านบริษัทต่างๆ ที่ดูเหมือนว่าจะถูกกฎหมาย ซึ่งส่วนใหญ่ดำเนินการผ่านหน่วยงานใต้การควบคุมของเครือ Prince Group อาทิ Prince Holding Group นี่ถ้าคุณจะตั้งบริษัทในประเทศไหนคุณตั้งใช้ชื่อนี้ไม่ได้อีกแล้วนะเนี่ยมันหมดความชอบธรรมไปเลย Prince Bank นะฮะ Prince Huan Yu Real Estate Cambodia Group โอ้โห นี่แสดงว่าอยากเป็นเจ้าชาย แต่ไม่ได้เป็นก็เลยอยากมาเป็นสแกมเมอร์แทนนะกระทรวงการคลังสหรัฐระบุว่าองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติ Prince Group ได้ประโยชน์จากอาชญากรรมข้ามชาติรวมถึงการทำข่มขู่ทางเพศ sextortion ฟอกเงิน ฉ้อโกงในรูปแบบต่างๆ corruption พนันออนไลน์ค้ามนุษย์ ซ้อมทรมานกรรโชกทรัพย์ แรงงานทาสในระดับอุตสาหกรรม โอ้ในศูนย์สแกมเมอร์เหล่านี้แรงงานมักจะถูกล่อลวงว่าได้งานบริการลูกค้างานสนับสนุนทางเทคนิค สายงานที่เกี่ยวข้องโดยเสนอว่าให้ผลตอบแทนดีแต่สุดท้ายกลับถูกกักขังและบังคับให้หลอกลวงคนจากทั่วโลก ที่ผ่านมาเฉินถูกฟ้องโดยศาลรัฐบาลกลางสหรัฐในเขตบรุกลินด้วยที่นิวยอร์ก โดยข้อหาสมรู้ร่วมคิดในการฉ้อโกงและฟอกเงินนะฮะ แล้วนายนี้อยู่ที่ไหนอยู่ที่กัมพูชาใช่ไหมเนี่ยคงไปไหนไม่ได้แล้วเนี่ย รายงานดังกล่าวอัยการสหรัฐระบุว่าเฉินจื้อและเครือข่ายของเขาคือผู้บริหารค่ายกักกันแรงงานในกัมพูชา ซึ่งมีผู้คนถูกกักขังอย่างไม่สมัครใจ เพื่อให้ดำเนินการแผนฉ้อโกงสกุลเงินคริปโต โดยเฉินจะถูกกล่าวหาว่าได้ฟอกเงินที่ได้มาผ่านการพนันออนไลน์ และบริษัทขุดสกุลเงินคริปโต โดยอัยการระบุว่าได้ยึดเงิน 450,000 ล้านบาทที่ตรวจสอบได้ว่ามาจากอาชญากรรม โดยอัยการยังได้ขออนุมัติศาลเพื่อดูแลบิตคอยน์เหล่านี้อย่างถาวรโอเค คือมันน่าสนใจว่าผมคิดว่ามันเป็น nexus นะฮะคำว่า nexus คือมันเหมือนกับมันไม่ใช่ network มันเชื่อมกันหมด มันเป็น nexus ของทุกอย่างซึ่งสามารถเลวร้ายได้ แล้วมันเลวร้ายไปได้หมดเลยในแบบที่อยู่ภายใต้เครือเดียว แล้วมันเชื่อมโลกของการต้มตุ๋นคน โลกแห่งการบังคับให้คนนั้นทำงาน โลกแห่งการใช้เทคโนโลยีในการล่อลวงเหยื่อ โลกของการเอาเงินไปฟอกใน crypto scheme ต่างๆ ที่สามารถทำได้พนันออนไลน์ด้วย สมบูรณ์แบบ แล้วก็อันนี้คืออาชญากรข้ามชาติที่ไปสิงสถิตอยู่ในรัฐซึ่งปล่อยปละละเลยให้มี scammer criminal แบบนี้นะฮะ คือเอาจริง ๆ แล้วถ้าในระดับซึ่งคนนี้ทำเนี่ยถ้าไม่หยุดยั้งเนี่ยหรือหยุดไม่ได้เนี่ยนะฮะผมคิดว่ามันก็ไปถึงขั้นที่มันสะเทือนอำนาจทางการปกครองใน ระบอบฮุนเซนทั้งหมดซึ่งยังสามารถค้ำจุนโครงสร้างประเทศกัมพูชาให้อยู่ได้ผมคิดว่าถ้าอังกฤษและสหรัฐเขาโค่นเฉินจื้อและเครือข่าย Prince Group ไม่ได้เนี่ยเขาคงลงขันกันเปลี่ยนฮุนเซนนะฮะแต่ผมคิดว่างานนี้คนนี้คงจบแต่ว่าจะจบยังไงโดยที่เสียชีวิตหรือไปขึ้นศาลหรือจู่ๆหายตัวไปผมไม่แน่ใจแต่ผมคิดว่าถ้าระดับนี้เนี่ยแล้วฮุนเซนไม่คายเขาเนี่ยนะฮะคำว่าคายคือคอควายสระอายอยักษ์นะฮะถ้าฮุนเซนไม่ยอมคายเขาออกมาเนี่ยฮุนเซนก็จบเพราะฉะนั้นผมคิดว่าคนนี้อีกสักพักคงไม่น่าจะมีโอกาสมีชีวิตบนโลกใบนี้นะฮะยกเว้นซะว่าเขาจะหลบซ่อนในกัมพูชาจากฮุนเซนได้ซึ่งก็คงจะไม่ฮุนเซนคงต้องยอมคายเขานะฮะคิดว่านะฮะถ้าให้วิเคราะห์ดูคราวนี้ท่านผู้ชมอาจจะนั่งคิดว่าเดี๋ยวฮุนเซนจะพยายามเข้าถึงตัวทรัมป์แล้วก็ให้ทรัมป์ช่วยเรื่องประธานของ Prince Group หรือไม่ผมคิดว่าคงไม่ผมคิดว่าฮุนเซนก็คงจะหาทางเอาตัวรอดแล้วแหละว่าเขาไม่เกี่ยวกับอาชญากรข้ามชาติคนนี้ผมคิดว่าเดี๋ยวฮุนเซนก็คงจะหาทางเอาตัวรอดเขาต้องยอมคายคนนี้ออกมาหรือไม่เขาก็อาจจะกำจัดคนนี้ให้ก็ได้นะฮะเดี๋ยวรอดูผมไม่แน่ใจว่าเรื่องนี้มันเกี่ยวหรือเปล่านะฮะเนี่ยคาด 1,000 คนเกี่ยวพันกับวงจรสแกมเมอร์เกาหลีใต้ส่งทีมสืบสวนไปกัมพูชาเกาหลีใต้ตอนนี้ก็เป็นอีกประเทศหนึ่งซึ่งเจอปัญหากับกัมพูชา AFP รายงานว่ารัฐบาลในกรุงโซลของเกาหลีใต้ได้ส่งทีมสืบสวนพิเศษไปกัมพูชาเพื่อหารือร่วมกับรัฐบาลพนมเปญในกรณีงานสแกมเมอร์และศูนย์หลอกลวงออนไลน์ที่เกี่ยวข้องกับการลักพาตัวพลเมืองหลายสิบคนที่ผมนั่งคิดอยู่คือว่าคุณ scam คนโดยที่คุณไม่ต้องลักพาตัวคนไปทำงานแบบบังคับมันทำไมคุณทำอย่างนั้นไม่เป็นวะคือคุณก็ทำโดยที่คุณก็จ้างบุคลากรแล้วก็ให้เงินเดือนแบบปกติแล้วก็ scam คนจากทั่วโลกโดยที่ไม่ต้องบังคับแรงงานไม่ได้เหรอทำไมต้องทำ human trafficking ด้วยคืออันนี้คือความไม่พอดีของความเลวนะฮะคือมันพอคุณไม่พอดีของความเลวคุณทำแบบครบวงจรเนี่ยมันไม่มีทางรอดไงเกาหลีใต้เขาก็ไม่พอใจประธานาธิบดีเขาก็เอาจริงกับเรื่องนี้รัฐบาลวางแผนที่จะใช้ความพยายามในการทางการทูตทุกวิถีทางเพื่อรักษาความร่วมมือกับกัมพูชาขณะเดียวกันก็จะประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อเสริมสร้างศักยภาพในการรับมือด้วยหน่วยตำรวจเกาหลีใต้เตรียมหารือกับทางการกัมพูชาเกี่ยวกับการส่งตัวชาวเกาหลีใต้ที่ถูกควบคุมตัวกลับมีรายงานว่านักศึกษาชาวเกาหลีใต้เสียชีวิตจากการถูกลักพาตัวและทรมานโดยกลุ่มอาชญากรในท้องถิ่นแสดงว่ากัมพูชานี่คือไม่มีกฎหมายเลยเนี่ย lawless ขนาดนี้เลยเหรอก็อันนี้เป็นอีกปัญหาหนึ่งคือเชื่อกันว่ามีคนประมาณ 200,000 คนจากหลายสัญชาติทำงานอยู่ในอุตสาหกรรมหลอกลวงของกัมพูชาซึ่งมีเป้าหมายเป็นเหยื่อทั่วโลกคืออย่างน้อยนะในภาพยนตร์ Beekeeper ซึ่งผมเคยแนะนำให้ไปชมที่เจสัน สเตธัมเขาเผารังเลยอ่ะเพราะว่ามันมี scam center ในหนังเนี่ยที่เชื่อมไปถึงอำนาจทางการเมืองในประเทศที่เป็นฉาก setting ของ Beekeeper เนี่ยอย่างน้อยเนี่ยพนักงานซึ่งทำงานอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์ซึ่งโทรศัพท์หลอกลวงเอาเงินชาวบ้านเนี่ยมันยังเป็นคนซึ่งสมัครใจนั่งทำงานแล้วก็ได้เงินเดือนไอ้นี่คือผู้บริหารเนี่ยประหยัดถึงขั้นที่ไม่ต้องการจ่ายเงินแบบคนงานอ่ะบังคับให้มาเป็นแรงงานทาสอ่ะทั้งที่ได้รายได้เยอะจากการ scam ชาวบ้านนะฮะอันนี้เป็นข่าวใหญ่อยู่แน่นอนทั่วโลกนะฮะแล้วก็ทั่วประเทศในวันนี้กระทรวงยุติธรรมสหรัฐยึดบิตคอยน์มูลค่าประมาณ 500,000 ล้านบาทแล้วก็ฝากฝังทางประเทศไทยนะครับเพื่อผนึกกำลังเร่งตรวจสอบเส้นทางคริปโตเทาด้วยนะฮะคณะกรรมการปปง.ของไทยมีอำนาจเยอะนะฮะเขา ชี้แจงเรื่องกฎหมายไทยเกี่ยวกับการยึดเงินเทาว่าจะต้องมีหลักฐานชัดรายละเอียดเป็นอย่างไร อันนี้เป็นเรื่องซึ่งผมคิดว่าต้องรอตามต่อไป แต่ว่าไอการทำลายเครือข่ายเนี่ยมันต้องทำลายด้วยการใช้ความรุนแรงในการกำจัดคำว่าทำลายคือผมพูดถึงการล้างบางโดยที่ใช้กำลังนะฮะเครือข่ายของ Prince Group ทั้งหมดมันต้องระดับฮุนเซนใช้กำลังในการกำจัดสิ่งที่ไม่พึงประสงค์ในระบอบของตนเอง แต่ว่าอันนี้แน่นอนฮุนเซนก็จะทำในสิ่งที่สะเทือนท่อน้ำเลี้ยงตนเองด้วย แต่ประเทศอื่นเขาคงไม่ถึงขั้นลงทุนในการเปลี่ยนแปลงการปกครองในกัมพูชาตราบใดที่ฮุนเซนยอมคายอาชญากรข้ามชาติคนนี้ออกมา หรือฮุนเซนอาจจะยอมแบบฆ่าให้ก็ได้ ก็คือกำจัดไอ้นี่ให้นะแล้วก็ยึดเงินแล้วก็เอาไปให้ผู้ซึ่งเสียหาย การที่ฮุนเซนทำให้ไทยไม่พอใจก็เรื่องหนึ่ง แต่ว่าการที่ฮุนเซนทำให้สหรัฐอเมริกาอังกฤษ แล้วก็เกาหลีใต้ไม่พอใจพร้อม ๆ กัน แล้วทุกประเทศไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอังกฤษเกาหลีใต้ไทยหรืออีก 20 ประเทศหรือ 30-40 ประเทศทั่วโลก การที่เขารู้ว่าฮุนเซนปล่อยให้มี scam center แบบนี้อยู่ภายใต้ Prince Group อยู่ได้แล้วคงจะจ่ายส่วยให้รัฐบาลฮุนเซนด้วยอยู่แล้วอะยังไงก็ต้องจ่ายอะท่อน้ำเลี้ยงอะนะฮะการที่ประเทศทั่วโลกเขาเข้าใจว่านี่คือข้อเท็จจริงแล้ว โดยที่ผ่านจุดถกเถียงแล้ว ก็คือ Prince Group คือชั่วจริง แล้วก็ CEO คนนี้ก็คงจะเป็นอัจฉริยะที่เลวมาก แล้วก็ส่งท่อน้ำเลี้ยงให้ระบอบฮุนเซนน่ะผมคิดว่าฮุนเซนก็คงจะต้องเลือกอะว่าจะให้ regime ตนเองถูกโค่นหรือทิ้งไอ้คนนี้ซึ่งผมคิดว่าฮุนเซนก็คงจะทิ้งไอ้คนนี้นะฮะแต่จะทิ้งอย่างไรโดยที่ฆ่าให้ตายหรือส่งมอบตัวก็แล้วแต่ เฉินจื้อซึ่งมีชื่อเล่นว่าวินเซนต์นักธุรกิจเชื้อสายจีนวัย 38 ปี ผู้ก่อตั้งและประธานกลุ่มบริษัท Prince Holding Group ซึ่งอัยการรัฐบาลกลางเขตบรุกลินได้ตั้งข้อหาดำเนินคดีแล้วในความผิดฐานฉ้อโกงออนไลน์ สมรู้ร่วมคิดในการฟอกเงิน และติดสินบนคำฟ้องระบุว่านายเฉินจื้อเป็นผู้ควบคุมฟาร์มโทรศัพท์ในกัมพูชา โดยที่มีการลักลอบนำแรงงานข้ามชาติเข้ามาทำงานในลักษณะบังคับ ให้ดำเนินการหลอกลวงออนไลน์แบบ Pig Butchering ซึ่งเป็นการล่อลวงเหยื่อให้ลงทุนคริปโตเคอเรนซีแรงงานเหล่านี้ถูกข่มขู่ด้วยความรุนแรงและการทรมาน เพื่อให้ปฏิบัติการฉ้อโกงอย่างต่อเนื่อง เงินที่ได้จากการหลอกลวงถูกใช้ฟอกเงินและซื้อสินค้าฟุ่มเฟือย เช่นเรือยอชต์เครื่องบินเจ็ตนาฬิกาหรู และภาพวาดของพิคาโซ รวมถึงอสังหาริมทรัพย์หรูในลอนดอน รวมทั้งสิ้น 142 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งขณะนี้ถูกอายัดไว้หมดแล้ว มาตรการคว่ำบาตรและการยึดบิตคอยน์ในรอบนี้เนี่ยรวมเป็นเงินไทยเนี่ยประมาณเกือบ 5 แสนล้านบาท กระทรวงยุติธรรมสหรัฐได้ยึดบิตคอยน์ 127,271 เหรียญนะฮะ ซึ่งอยู่ภายใต้การควบคุมของนายเซินจื้อเข้าสู่การครอบครองของทางการสหรัฐแล้ว กระทรวงการคลังสหรัฐได้ประกาศนะครับให้ Prince Group เป็นองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติ พร้อมประกาศมาตรการคว่ำบาตรต่อเฉินจื้อและผู้ร่วมกระบวนการรัฐบาลสหราชอาณาจักรก็เปิดเผยได้ว่าจะดำเนินการคว่ำบาตรนายเฉินจื้อเช่นเดียวกัน เส้นทางของ Prince Group ของเฉินจื้อโยงกับคีแมนซึ่งเป็นคนที่สร้างภาพได้เก่ง ว่าเป็นนักธุรกิจใหญ่โตอะไรเงี้ยนะฮะมีจิตกุศลช่วยเหลือสังคมก็มีเงินเหลือเยอะมากก็เลยช่วยเหลือสังคมได้บริจาคนู่นบริจาคนี่ก็คือเป็นเจ้าพ่อธุรกิจซึ่งผิดกฎหมายเขาเกิดที่ประเทศจีนนะครับในปี 1987 นะฮะอายุยังไม่ถึง 40 เลยนะฮะต่อมาสละสัญชาติของประเทศตนเองแล้วก็กลายเป็นชาวกัมพูชานอกจากสัญชาติกัมพูชาก็ยังถือหนังสือเดินทางของไซปรัสวานูอาตูแล้วก็สหราชอาณาจักรเอาไว้ใช้ในการหลบหนีหรือเข้าไปซื้ออสังหาแล้วในกัมพูชาเนี่ยเขามีภาพลักษณ์ว่าเป็นนักธุรกิจซึ่งประสบความสำเร็จก่อตั้งเป็นบริษัทขนาดใหญ่ขึ้นมาเป็นการขยายธุรกิจไปสู่ธุรกิจธนาคารอสังหาริมทรัพย์การบินการค้าปลีกนะฮะเฉินสร้างตึกสูง 47 ชั้นในกรุงพนมเปญในเมืองหลวงของกัมพูชาแล้วก็บริหารธนาคารซึ่งมีชื่อว่า Prince Bank ซึ่งมีอิทธิพลมหาศาลต่อเศรษฐกิจกัมพูชาคือถ้าผมอยู่ในกัมพูชาแล้วผมเป็นฮุนเซนตอนนี้ผมจะฝังเฉินจื้อในพิธีไลฟ์ให้โลกได้เห็นผมคิดว่านั่นคือทางเดียวที่จะรอดเพราะทุกคนก็รู้ว่าเฉินจื้อก็ต้องให้เงินฮุนเซนมหาศาลอยู่แล้วและเขาเป็นตัวใหญ่สุดที่นู่นไงที่กัมพูชาเลี้ยงดู ในเว็บไซต์ของเขาแนะนำตัวเองภายใต้ชื่อวินเซนต์อวดอ้างว่า Prince Group เป็นกลุ่มธุรกิจชั้นนำของกัมพูชาซึ่งยึดมั่นในมาตรฐานสากลและมุ่งมั่นสู่การดำเนินธุรกิจอย่างยั่งยืนเขายังแสดงตนเป็นผู้ซึ่งใจบุญด้วยการดำเนินโครงการทุนการศึกษากับกระทรวงศึกษาธิการกัมพูชาด้วยแต่เบื้องหลังนั้นเขาก่ออาชญากรรมอันน่ารังเกียจกระทรวงยุติธรรมสหรัฐระบุว่าเฉินเป็นอาชญากรเบอร์หนึ่งขององค์กรเนี่ยนะฮะสั่งการทุกอย่างดูแลบัญชีรายรับรายจ่ายเองเขายังสั่งการโดยตรงให้เฆี่ยนตีพนักงานซึ่งมีปัญหาด้วยโอ้โหไอ้ห่าคือมันไม่ใช่แค่หน้าเงินมันซาดิสด้วยเขาก่อตั้งบริษัทที่เอาไว้บังหน้าธุรกิจต่างๆเหล่านี้ในหมู่เกาะ British Virgin Island ด้วยนะครับเขาซื้ออาคารสำนักงานในกรุงลอนดอนซื้อคฤหาสน์ซื้ออพาร์ตเมนต์ซื้อภาพวาดพิคาโซเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวเรือยอชต์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศอังกฤษบอกว่าคนนี้คือคนซึ่งอยู่เบื้องหลังศูนย์หลอกลวงอันน่าสยดสยองที่ทำลายชีวิตผู้คนที่เปราะบางและนำเงินจำนวนนั้นไปซื้อที่อยู่อาศัยในลอนดอนโอ้โห เฉินและผู้บริหารระดับสูงของ Prince Group ได้ใช้อิทธิพลทางการเมืองในหลายประเทศติดสินบนเจ้าหน้าที่รัฐเพื่อปกป้ององค์กรอาชญากรรมของตนเองแสดงว่าเขาไม่ได้ดูแลเฉพาะเจ้าหน้าที่ในกัมพูชานะเนี่ยภายใต้การคุ้มครองนี้พื้นที่ชายแดนไม่เพียงแต่ในกัมพูชาเท่านั้นยังรวมถึงในเมียนมาและลาวซึ่งกลายเป็นสถานที่ปลอดภัยสำหรับอาชญากรข้ามชาติเช่นของในกลุ่ม Prince Group ค่ายอาชญากรที่ Prince Group บริหารจัดการอย่างกว้างขวางได้ล่อลวงแรงงานต่างชาติด้วยโฆษณาการหางานปลอมกักขังพวกเขาไว้ในสถานที่คล้ายกับค่ายกักกันที่มีกำแพงสูงเป็นคอมพาวด์แล้วก็มีลวดหนามเพื่อระดมพลก่ออาชญากรรมออนไลน์ไปเรื่อยๆในรายงานที่เผยแพร่เมื่อเดือนที่แล้วโดยองค์กรสิทธิมนุษยชน Amnesty International เหยื่อรายหนึ่งให้การว่าณสถานที่แห่งหนึ่งที่เชื่อมโยงกับ Prince Group มีการถูกบังคับให้ทำงานให้กับองค์กรอาชญากรรมอื่นๆด้วย มีสถาบันสันติภาพแห่งสหรัฐ USIP เป็น think tank เขาวิเคราะห์ว่าองค์กรอาชญากรรมออนไลน์ที่ดำเนินงานในกัมพูชาในเมียนมาและในลาวด้วยเนี่ย3ประเทศเลยนะฮะไม่ใช่แค่กัมพูชานะฮะ สร้างรายได้ต่อปีประมาณ 3,800 ล้านดอลลาร์ นั่นคือ 60 ล้านล้านวอนถ้าเป็นเงินเกาหลีนะฮะมากกว่าผลิตภัณฑ์มวลรวมหรือ GDP ของกัมพูชาด้วยซ้ำไป มากกว่า 100% ไม่ใช่ 60% นะฮะ มากกว่า 100% รัฐบาลกัมพูชายังคงยืนหยัดอย่างมั่นคงเมื่อเผชิญกับอาชญากรรมสองประเทศยังเห็นพ้องต้องกันว่าไม่สามารถเพิกเฉยต่อสถานการณ์ที่เครือข่ายทางการเงินของ Prince Group สร้างขึ้นมาทำขึ้นมานะครับกระทรวงการคลังสหรัฐได้สรุปมาตรการเพื่อสกัดกั้นฮุยวันกรุ๊ปซึ่งเป็นบริษัททางการเงินรายใหญ่ของกัมพูชาด้วยออกจากระบบการเงินของสหรัฐแล้วด้วยอันนั้นก่อนหน้านี้ มาตรการคว่ำบาตรรอบนี้ถือว่าเป็นคำเตือนซึ่งรุนแรงนะฮะต่ออาชญากรรมทั่วทั้งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งแผ่ขยายจากกัมพูชาไปยังเมียนมาและลาว ผมจะบอกเลยว่าถ้าเกิดนี่เป็นการก่อการร้ายในรูปแบบซึ่งอย่างเช่นอัลเคดาทำกับสหรัฐในกรณีของอาคาร World Trade อะอเมริกาเขาส่งทหารเข้าไปแล้วเขายึดอำนาจเปลี่ยนแปลงการปกครอง แล้วก็เอาโค่นตาลิบานลงเลย เพราะว่าตาลิบานปล่อยให้บินลาเดนอยู่ คราวนี้ในที่นี้กัมพูชามันเล็กเกินไปที่อเมริกาเขาจะส่งทหารเข้ามาเปลี่ยนแปลงการปกครองนะครับแล้วบังเอิญมันเป็นเรื่องที่ไม่ใช่การก่อการร้ายมันเป็นเรื่อง scam ทางด้านการเงิน แต่ว่าผมคิดว่าอเมริกาอังกฤษณเวลานี้เกาหลีใต้รวมทั้งไทยเนี่ยก็ต้องการกำจัดเครือข่ายต่างๆ เหล่านี้ออกไปให้หมดแหละ แล้วแรงกดดันจากประเทศต่างๆ ทั่วโลกก็คงจะมี อย่างที่บอกเรื่องนี้สรุปคร่าวๆ ก็คือว่าคงจบลงด้วยการที่ฮุนเซนยอมฆ่าคนนี้ให้โลกได้เห็น หรือไม่ก็จับกุมตัวแล้วก็ส่งไปติดคุกในสหรัฐ ผมคิดว่าถ้าฮุนเซนจับคนนี้แล้วก็ส่งไปติดคุกในสหรัฐ แต่ว่าความลับคนนี้มันอาจจะเยอะเกินไปที่จะปล่อยให้มีชีวิตต่อไปไง เพราะฉะนั้นผมคิดว่าไม่แน่เหมือนกัน ถ้าฮุนเซนอาจจะฝังคนนี้ให้โลกเห็นเลยก็ได้ ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน